2 คันนี้บอกเลยนะคะป้ายแดงขายนะคะเป็นล้านนะ แต่วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะมาขายให้ราคาหลักแสนไม่เอากันหรอกคะลูกค้าค่ะไม่สนใจกันหรอใช้เงินออกรถเพียงแค่ 1,000 บาทจบครบหมดทุกอย่าง และยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับโปรโมชั่นนี้เลยค่ะขับฟรีค่ะ 2 เดือนช่วยผ่อน 2,000 นาน 1 ปีกันไปเลยนะคะลูกค้าค่ะ บอกเลยว่าเครื่องยนต์สเปคของเขานะคะ 2,000 นะคะลูกค้าค่ะและมาพร้อมกับซันรูฟด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับในเรื่องของการแต่งนะคะ แบบสปอร์ตเลยค่ะ เป็นแบบ Ford Mustang กันเลยค่ะลูกค้าค่ะ และยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับล้อนะคะ 18 ก้านให้กับลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าค่ะ Ford Focus ค่ะลูกค้าค่ะ Hatchback เครื่องยนต์ 2,000 ค่ะ เป็นตัว Sport Plus ค่ะมาพร้อมกับเกียร์ออโต้ 6 สปีดให้กับลูกค้าด้วยนะคะลูกค้าค่ะปี 2013 ให้กับลูกค้าค่ะคันนี้ค่ะผ่อนปกติตกเดือนละ 6,454 บาทค่ะลูกค้าค่ะแต่วันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์มาช่วยผ่อนละ 2,000 บาท เพราะฉะนั้นลูกค้าจะผ่อนตกเดือนละ 4,454 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าค่ะสนใจกันไหมคะภายในบอกเลยว่ามาพร้อมกับความหรูหรานะคะ ลูกค้าค่ะเบาะของเขาเป็นเบาะทรงสปอร์ตแบบนี้ให้กับคุณพี่เลยนะ และยังไม่พอค่ะเบาะของเขานะคะ เห็นไหมคะว่าภายนอกของเขานะคะ มาพร้อมกับในเรื่องของนะคะ เป็นตัวหนังนะคะลูกค้าค่ะและตรงที่มันกระชับลำตัวเนี่ยลูกค้าค่ะเป็นตัวเบาะผ้านะคะ เพิ่มความนะคะ การนั่งนะคะแบบสบายนะคะ ลูกค้าค่ะแล้วก็กระชับลำตัวให้กับลูกค้าแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้าและยังไม่พอค่ะลูกค้าค่ะดูค่ะพวงมาลัยของเขาค่ะบอกเลยว่าอ c เซสซอรี่ในเรื่องของออปชันค่อนข้างที่จะจ๋าเลยแหละค่ะลูกค้าค่ะมาพร้อมกับการหุ้มหนังแท้ๆจากตัวฟอร์ดกันไปเลยนะคะ มาพร้อมกับชุด control ให้กับลูกค้าด้วยมาพร้อมกับการรับสายโทรศัพท์ภายในรถได้ด้วย และมาพร้อมกับการสั่งการด้วยเสียงแบบ Siri เป็นภาษาอังกฤษนะคะ และยังไม่พอค่ะเพิ่มความหรูหราให้กับรุ่นอื่น ๆ มากกว่ารุ่นอื่นด้วยนะคะ ในเรื่องของเครื่องเสียง built-in ค่ะ เป็นยี่ห้อโซนี่เลยค่ะ บอกเลยยี่ห้อนี้ไม่ต้องพูดถึงราคาบอกเลยว่าก็แพงอยู่นะคะ ลูกค้าค่ะความหรูหราของเขายังไม่หมดนะคะ ลูกค้าค่ะมาพร้อมกับนี่เลยค่ะแอร์ค่ะเป็นแอร์ดิจิตอลออโต้ค่ะลูกค้าและที่สำคัญค่ะเห็นไหมคะลูกค้าค่ะหัวเกียร์หนังสแตนเลสแบบนี้เลยนะคะ มันจะเพิ่มในเรื่องของความหรูหรานะคะ ตรงเกียร์นะคะ นี่เลยค่ะลูกค้าค่ะมาพร้อมกับความหรูหรากันไปเลยค่ะสลูปเรามาดูเครื่องยนต์ 1,600 กันบ้างนะคะ ลูกค้าค่ะหลังจากที่เราดูเครื่องยนต์ 2,000 ไปแล้วนะคะคันนี้ค่ะเป็นตัว Ford Focus ค่ะ Hatchback ค่ะ มาพร้อมกับเครื่องยนต์ 1.6 ตัวเทรนค่ะลูกค้าค่ะมาพร้อมกับรถปี 2013 ให้กับลูกค้าด้วยนะคะคันนี้ค่ะผ่อนปกตินะคะ ลูกค้าค่ะผ่อนตกเดือนละ 5,000
243
บาทค่ะลูกค้าวันนี้ซันออโต้เซ็นเตอร์ค่ะมาช่วยผ่อน 2,000 ค่ะลูกค้าค่ะนาน 1 ปีนะคะ ลูกค้าจะเหลือผ่อนตกเดือนเพียงแค่ 3,000
243
บาทเท่านั้นค่ะและมาพร้อมกับโปรพิเศษเฉพาะคันนี้กันไปเลยค่ะ แถมยางใหม่กันไปเลยค่ะ และยังไม่พอค่ะคันนี้ค่ะมาพร้อมกับภายในนะคะ ที่มาพร้อมกับความสะอาดนะคะ เพราะซันออโต้เซ็นเตอร์มาพร้อมกับฟรีบริการนะคะ ในเรื่องของทำความสะอาดนะคะ ตามมาตรฐานซันออโต้เซ็นเตอร์ด้วยประสบการณ์ของเฮียซันมากกว่า 25 ปีกันไปเลยนะ และคันนี้มาพร้อมกับเบาะหนังให้กับลูกค้าด้วยนะคะ และยังไม่พอค่ะมาพร้อมกับในเรื่องของเครื่องเสียงนะคะ built-in นะคะเป็นตัวโซนี่เหมือนกันค่ะลูกค้าคะอ่ะลูกค้าท่านใดนะคะที่อยากได้รถนะคะตัว Ford Focus นะคะที่ร้านซันออโต้เซ็นเตอร์โบ เลยนะคะลูกค้าค่ะคุณจะได้ในเรื่องของสินค้าที่มีคุณภาพ เพราะเฮียเรามีการคัดรถมาเองนะคะและที่สำคัญค่ะมีการตรวจเช็ครถเอง แล้ววันปล่อยรถคุณจะได้เจอกับเฮียซันด้วยนะคะ พร้อมกับการรับประกันเกียร์รับประกันเครื่องระบบไฟฟ้านะคะลูกค้าค่ะประสบการณ์จากเฮียซันมากกว่า 20 ปีกันไปเลยนะจ๊ะลูกค้าจ๋าใช้งานรถเพียงแค่ Ford Focus ค่ะ บ๊ายบาย